เป็นสองเป็นสอง step ป้องกันสองอย่าง
ครับ
ครับเพราะว่าตัวนั้นมันจะมีกำมะถันค่อนข้างสูงบัดนี้พวกโรคมันจะไม่ได้เข้าไปอยู่ตรงนั้น ครับตรงนี้
อืม
ก็ต้นเล็กก็ใส่ประมาณสองโลต้นใหญ่ๆนี่ก็สี่ห้าโลใส่ไปได้เลย
ครับ
ตัวนี้มันจะช่วยเรื่องอีกตัวหนึ่งก็คือมันจะทำให้ผนังเซลล์ของขั้วของของโบรอนทำงานได้ดีขึ้น ของโบรอนให้มันเป็นขั้วเหนียวขึ้นไปช่วยไปช่วยผนังเซลล์ของให้โบรอนเทียมและกำมะถัน
ครับ
โดยเฉพาะกำมะถันและก็มีตัวอื่นเป็นตัวส่งเสริม อาจจะมีค่าน้อยเดี๋ยวผมจะเอาค่ามาให้พี่น้องดูในในในแผ่นนะ
ครับ
ว่าตัวนี้มันส่งเสริมเรื่องอะไรตัวนี้มันส่งเสริมอะไรเดี๋ยวจะให้วันไหนจะถ่าย
ยืนอยู่ตรงนี้ก็กลิ่นกำมะถันเลยนะอาจารย์
คือพวกนี้มันเป็นกำมะถันที่โดนความร้อน เพื่อกระทรวงเกษตรของประเทศไทย ปุ๋ยเคมีสารต่างๆผมก็บอกว่าถ้าอยากเชื่อใครก็ไปคนละฝั่ง
เนี่ยมันใกล้จะแตกแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยใกล้แล้วอีกไม่เกินนาเป็นอาทิตย์กว่าๆก็แตกเลย
แต่ผมเองในฐานะคนไทยผม
อ๋ออันนี้ก็รุ่นสามรุ่น
เออ
เชื่อกรมพัฒนาที่ดินผมเชื่อกระทรวงเกษตรของประเทศไทย
เขาไล่กันมาที่ทิศเนี่ยเขาไล่กันมา
ว่ากระทรวงเกษตรของประเทศไทยกรมพัฒนาที่ดินเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมเรื่องพอดอ
เขาไม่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 ทิ้งช่วงไง ไม่ทิ้งช่วงเป็นเดือนไง
อันนี้เขาเรียกว่าออกแบบ
เขา
เออ
ธรรมชาติ
พาเราทำได้ครับไม่ต้องกลัว
เออเราก็ ออกลายกันมาออกกำลายกันมาเรื่อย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 
เออ
น้องสาวปฐมแล้ว
อ่า
เออ
ก็ยุ่งว่าง
อ่า
เออ
ยังไงต้นทุเรียนก็ไม่ล้มทับบ้านแล้ว
ขุดหลุม เออขุดหลุมเอาปุ๋ยอาจารย์ใส่ยุ่งล่าง
เปลี่ยนแผน
เออ
แล้วเอาเอาไอ้เม็ดผักใส่แล้วเอาปุ๋ยอาจารย์ใส่ข้างบน
อ่า
ทับอยู่เนี่ย
อ่ะ
สามคืนเองงอก
งอก
งอ
เออเอางอก็หลดน้ำใส่ปุ๋ยเลย
อ่ะ บ่าวยุทธดูต้นนี้ที่ถ้าชาวบ้านเขาจะเก็บไว้ไหม
ว่าเป็นผมก็โค่นทิ้งเลยอาจารย์
เอาแต่ถามว่ามันมีดอกเฉยแล้ว
ไอ้ดอกเนี่ยดอกนะ
เอาทำไมมันนี่
เออเอาเห็นไหมนาที่ดินที่ดูแลเรื่องดินของประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ
มีสิบห้าพอดอให้เกษตรกรนำไปประยุกต์ผมใช้คำว่าประยุกต์ตลอดนะ
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าเอาไปเทไปสาดนะผมบอกว่าเอาไปประยุกต์เกษตรกรเนี่ยเขามีความขยันขันแข็งและมีมันสมองเพียงพอ
ครับ
พืชก็เหมือนกัน ธาตุอาหารในท้องตลาดมันบ่ได้มีชีวิตผมย้ำเสมอมันบ่มีชีวิต
อืม ครับ
เฮ็ดจังไดมันสิมีชีวิต มันต้องเอามาให้กระบวนการของ
พอดอ
พอดอบริหารจัดการให้
อ๋อ
เห็นว่า
ครับ
เพราะมันบริหารจัดการให้มันมีชีวิตปุ๊บมันก็ไปสั่ง กินเอ็นก็ไปซอยใบ กินพี่ก็ไปซอยหาก
ครับ
กินเคก็ไปซอยดอกซอยผล เห็นว่ากินแคลเซียมแมกนีเซียมก็เฮ็ดให้พวกแขนงต่างๆที่ว่าต้นจะตายเดือแขนงออกมามันก็ใหญ่ขึ้น
อืม ครับ
เห็นบ่วันนี้พอออกหน่วยแล้วปุ๊บธาตุอาหารเสริมถูกตัวเหล็กสังกะสีทองแดงมอลีแม่น้ำแมงกานีสนิกเกิลคลอรีนพวกนี้ก็ไปส่งเสริมเรื่องดอก
อืม
เฮ็ดแมคโครบ่บัดนี้
บ่ได้เฮ็ดเลยอาจารย์
เออพวกที่เฮ็ดให้คือ
พอดอ
พ่อดอเห็นไหม
ใช่ไหมนะนัท
ใช่
<laughs>
<laughs> อันนี้คืออย่างที่บอกว่านันัทลงทุนในต้นหนึ่งนี่ตั้งแต่เก็บผลผลิตมามันก็ห้าเดือนถูกไหมนันัท
อืมนะฮะเดือนหกเดือน
ห้าเดือนลงทุนอยู่ประมาณผมตีให้เอาผมถ้าจะว่าสองร้อยมันถูกไปผมให้สักสามร้อยซะ
ลงทุนต้นละสามร้อย
เออให้ต้นสามร้อยไป
สูงสุด
เออ
สูงสุด
แต่อย่าลืมว่าทางใบไม่มีเป็นศูนย์
อืม
แต่ถ้าเขาคนเขาลงทุนในดินเนี่ยก็จะพอๆกันละเอาผมคิดว่าประมาณสองสามร้อยเท่าพอกัน
ครับ
ให้สามร้อยเท่ากันแต่อย่าลืมว่าทางใบเนี่ยมันขี่สี่ถึงห้าเท่าตัวนะ
ครับ
ทางใบมันมันมันมากมากกว่าทางดินเยอะ
สี่ถึงห้าเท่าตัวนะ
ครับ
เออนะ
ไม่ใช่ถูกนะสามคูณห้าเป็นสิบห้าข้างใบตรงนี้อีกพันห้าอันนี้อีกอันนี้เป็นพันแปดเป็นสองพันสองพันกว่าแล้ว
สองพันกว่า
เห็นไหม
อืม
ในการดูแลต่อปี
ต่อต้น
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 เฉพาะช่วงที่จะทำให้มันออกลูก
ต่อปีช่วงช่วงเนี้ยนั่นแหละ
อ๋อตก
แล้วออกลูกต่างหาก
หลัง หลังจากตัดลูกแล้วอะ หลังจากตัด
โอ
อืม
ลูกแล้วอะนะ
แล้วจากนี้ต้นออกลูกอีกต่างหากเนี่ย
้
เออ
ครับ
มันไม่ใช่อยู่แค่นี้เด้
ใช่
เอ้าเหรอ
แล้วพอตัดลูกเสร็จปุ๊บอีกต่างหาก
เออ มันก็หมุนดูที่ว่า
โอ้
ไม่งั้นเขาไม่สั่งปุ๋ยมาปีหนึ่งสี่ห้าคันรถรถหกล้อเขาเนี่ยเขาไปขน
ว่า ว่าตัดลูกแล้วใบเราเป็นยังไงถ้าใบเราไม่ดีเราจะทำยังไงตรงเนี้ยตรงเนี้ยเริ่มละ
อืม อ่า อ่า
ถ้าเราขึ้นช้าไปเดี๋ยวก็ไปทันฤดูกาล
อืม
ครับเห็นไหม
ใช่ไหม
แต่เนื่องจากว่าพอดอมันเป็นการสะสม
อืม ครับ
เห็นไหมมันก็สะสมของมันไปเราตัดดอกตัดใบใบเขาอย่างเหนือเราก็เติมไปเรื่อยๆ
โอ
เน้นอยู่แค่นี้
้
เห็นไหมผมบอกว่าถ้าพระแม่โรเทียธรณีของทุกสวนทุกไร่กลับไปที่บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษเขามีให้ครบ
ครับ
มันทำอะไรมันก็เหมือนเนี่ยแล้วก่อนมันเดินเข้าสวนได้ที่ไหนเหม็นยายี่ตาย อ่า
มันก็เหมือนว่าประสบความสำเร็จแต่ว่ามันยังไม่เต็มร้อย นะบางคนเขาก็มองว่าไม่เต็มร้อยนะแต่ในใจผมอ่ะผมคิดว่า
ครับ
เป็นอาจจะถึงร้อยสิบอยู่ซ้ำ
อ่า
อืม
คือคือคนคนทำกับคนไม่ทำ
เพราะว่า เออดอกก็มันไม่เคยมางี้และยังเราก็ไม่ได้ใช้
ครับ สาร
สารเคมีเริ่มได้ใช้ปุ๋ยเคมี
ครับ
เออเราใช้แต่น้ำหมักสารปรับปรุงดินของอาจารย์เนี่ย
กับ
แล้วก็น้ำ สามสามปัจจัยเนี่ยนะ
อืม
กับสารปัจจัย
ครับ
สามปัจจัยเนี่ยคือว่าเอามารวมกันให้มัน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 กลมกลืนกัน
ให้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 มันกลมกลืนให้มีเขาเรียกว่าตัวประสานเพราะทุกอย่างมันขาดน้ำไม่ได้โลกเราก็มีน้ำสามส่วนตัวเราก็มีน้ำสามส่วนพืช
เออ เออ ใช่ แล้ว มันก็ออก
ครับ
มันก็ต้องใช้น้ำสามส่วน
มาออกมาชนิดว่าสารหนีไม่พ้น อืมสารหนีไม่พ้น
อืม
ว่าไม่คิดเลยว่ามัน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 จะ เพราะคันหลังก็แรง
เออ
เออคันหลังก็แรงเหมือนกันถึงตัวเล็กแต่ก็แรง <laughs> นี่นี่นี่คือว่าภูมิใจที่อยากให้พี่น้องอ่ะ ลองลองลองเอาไปศึกษาพิจารณาดู
ศึกศึกษาศึกศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกัน
เออ
ครับลอง
ประหยัด ไหมประหยัดแน่นอน
ลองมาถอดบทเรียนกัน
อืม
ครับใช่อาจารย์ใช่
เราเราเราใช้คำว่าถอดบทเรียนเนาะว่า
ครับ
พี่น้องที่ทำทุเรียนก็ดีทำกล้วยก็ดีทำผักก็ดีทำอะไรลองมาถอดบทเรียนว่า พอดอทั้งสิบห้าพอดอเนี่ยถ้าเราถอดถึงตัวถึงลูกถึงคนน่ะ
อ่า
ครับ
เราจะบอกว่าของเมืองมีพอดอก็มี
อืม
เขาไปสร้างให้เราได้เหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยที่ ที่ที่ว่าพักที่ทำเนี่ย
เห็น
ครับ
ประมาณ
ไหมครับ
ห้าหกสิบกอก็บอกคนเนี่ย
ครับ
น่าจะลงทุนอยู่ประมาณสองร้อยบาท
อ่า
เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อืม
พิจารณาขาเป็นปุ๋ย
ทำเป็นปุ๋ยเป็น
สารปรับปรุงดินเนี่ยนะ
อ่า
เนี่ยอยู่ประมาณสองร้อยบาทเนี่ย
ครับ
ครับ
ตรงเนี้ยมันได้มาอย่างเงี้ยแต่ดูดินดูเหอะว่า
ครับ อ่ามันจะปลูกได้ไหม
มันจะปลูกได้ไหมเออเนี่ยมันก็คิดว่า
<laughs> แต่เมื่อปลูกขึ้นมาแล้วคิดว่าสองร้อยบาทเนี่ยเก็บถั่วแค่ สามทุ่มเนี่ยก็น่าจะเกินแล้วมั้ง
เออเนี่ยคือว่า มองเห็นแล้วว่าเออห้ามประหยัดได้เยอะมาก
เออครับ
ครับผม
แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสว่าโอ้ยหาใส่หมักไปน้อยไปฉีดยาจะใบหงิกใบงออะไร
ครับ ครับ
ต้องงั้นมันก็วิตก
แล้วเรื่องสุขภาพล่ะคะ
อ่าสุขภาพก็คิดว่าน่าจะมาเป็นหนึ่งอยู่
เด็กเด็กเด็กเล่นใน
เอาไปเลย
เออ
สวนได้
ก่อนก่อนเมื่อเมื่อสองสามปีที่
เออ
ที่แล้วอ่า
แล้วใครใครที่จากไปจากกลุ่มนี้บ้างนะคะ
ก็ลูกสาวก็ไม่เอาคนละ
อ่า
เรื่องเคมี เออเรียกไปหันด้วยนี่ เออเรียกไปช่วยกันนี่นะ
ไม่เอาเลย
ไม่เอาไม่เอาเลย
เอา
ทุกวันนี้อยู่เต็มสวนเลย
อ่าอยู่กี่อยู่กันแน่น
แน่นเต็มสวนเลย
อยู่กันแน่น
แน่นเพราะว่ามีรายได้ มีกิจกรรมให้ทำ
เขาก็พอหลังๆนี่เขาก็บอกว่าอยู่ไหนๆก็ไม่เดี๋ยวมันอยู่เกาะ
ก่อนไหน
เกาะพ่อเกาะแม่
<laughs> ก่อเพื่อเรียนรู้
ก็เพิ่งเรียนรู้
เพื่อเรียนรู้
ครับผม
เพราะว่าตรงนี้เราต้องถ่ายทอดให้เขาต่อไป
ครับ
เออ
ถ้าพี่น้องอยากมาเยี่ยมชมหน่อยได้ไหม
ได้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 
อยู่ที่ไหนครับ
ได้อยู่ที่ หมู่หาตำบลวนาอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ครับผม
ศูนย์แปดสี่ห้าหกหกสามสามเก้าแปด
ครับ
ก็ก็บอกว่า
คนชื่อนัทอ่ะ
ชื่อนัด
คนเดิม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 เพราะว่าตรงเนี้ยมันมันต่อเนื่องไปเรื่อยยันยันเป็นลูกอ่ะ
นัดคนเดิมนัดคนเดิม
ครับ
เออตั้งแต่เริ่มตัดอยู่
ก็ก็คือพามาตั้งแต่กระบวนการแรกๆเนาะ
ครับ ใช่ครับอาจารย์
จนมาถึงวันออกดอกตอนนี้เราก็ดูเรื่องดอกประมาณสักวันปลายเดือนนี้เราก็จะมาดูโครงสร้างของดอกแล้ว
ครับ
พอโครงสร้างของดอกปุ๊บเราก็จะไปดูโครงสร้างของผลประมาณสักกุมภาเนาะ
ครับ
อืม
ว่าผลจะโลดต้มกระปั้นจนเท่าแขนเท่าอะไรไปเรื่อยๆจนถึงวันเก็บผลผลิต
ครับผม
อ่าเดี๋ยวจะได้ว่าชิมผลผลิตแต่ละคนว่าเป็นยังไง
เออเราก็จะมาร้อยเรียงอาจารย์เนาะ
เอออันนี้เอางี้เดี๋ยวผมผมซื้อห้าลูกไว้ล่วงหน้า
มีจองตัดแล้วนะคะ
เอาจองตัดไม่ได้เกี่ยวอันนี้ผมจองซื้อลูกเนาะ
เออ
ผมไม่ได้จองตัดเนาะตัดก็ตัดไปสิ
จ้
เออ
คนละประเด็นเนาะเออ
า
อ่า
เออ
โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่าน
อ่าอ่า ครับก็ก็เดี๋ยวขออธิบายนิดหนึ่งเนาะเกษตรกรถ้าเรียนรู้ศึกษาไปด้วยกันอาจารย์พยายามว่าให้ถอดบทเรียนไปด้วยกัน
ครับอาจารย์ ครับ
มันไม่มีใครเก่งเกินใครหรอกครับอาจารย์ก็ไม่ได้เก่งเกินพี่น้องประชาชนทั่วไป
ครับ
จนพี่น้องเกษตรกรเกษตรกรอยู่ในไร่ในสวนรู้ดีกว่าอาจารย์อีก
ครับ
แต่ว่าทำอย่างไรจะให้กลุ่มพอดอทั้งสิบห้าพอดอซึ่งมันมีชีวิต
ครับ
ไปอยู่ในไร่ในสวนในพืชของเรา
ครับ
ให้เพียงพอ ธาตุอาหารผมไม่ได้ห่วงบอกว่าของบางอย่างจะจกกระเป๋าซื้อตลาดสวดแป๊บเดียวอันนี้ผมเข้าใจครับแต่ว่าให้พวกเจ้าเข้าใจพ่อดอว่าเฮ็ดจังไหนเจ้าสิซื้อปุ๋ยกระสอบหนึ่งได้ให้มันแตกตัวไปสามกระสอบให้เจ้า
ครับ ครับ ครับ
แค่นั้นเองถ้าพี่น้องเข้าใจตรงนี้พี่น้องจะรู้ว่าเอ้าปุ๋ยนี่เราก็ไม่ค่อยได้ใส่เลยแต่ปีนี้กระสอบเดียวเขาก็ไม่ซื้อ
มีซื้อมีซื้อ
แต่ก็มันยังออกดอกอ่ะ
ไม่เอา
เห็นไหมเนี่ยมันมันโคตรมหาดีขนาดไหน ยาฆ่าแมลงแทบจะผมไม่ได้บอกว่าไม่ได้ให้ใช้นะผมบอกว่าให้ใช้แต่ที่นี่แทบจะ
ครับ
อยู่ประมาณนึกครั้งหรือสองครั้งทุกทีนี่เจ็ดวันสิบวันเจ็ดวันสิบวัน
อืม
แต่ที่นี่เขาก็มองดูว่าสวนอื่นเขาฉีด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 ปุ๊บพบแถวนี้มันมีแต่ทุเรียน
เอาครั้งหนึ่งเจ็ดพ่อบางทีสามพันลิตร
ตอนนี้ฉีดปุ๊บ เราอยู่เฉยๆไม่ได้ เราก็มีมั่งว่ากูมึงมาเดี๋ยวก็บินมาหากูกูก็เอามึงคืนบ้าง
อืม
พอหลังๆนี่
น้ำยอกก็น้ำบ่งบ้างอย่างนี้นะเออ
สามพันลิตรหมดแค่สี่ร้อยบาท
อ่า
ครับ
จากเจ็ดพัน เหลือสี่ร้อยบาทต่ออาทิตย์
ต่ออาทิตย์
ถามว่าประหยัดเท่าไหร่
ตกวันละไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท
อ๋อ
ก็เอาง่ายๆว่า
เออ
จากวัน
รอบ
ใช่
ละหนึ่งพัน
เราเราคิดที่รอบ
ต้องฉีดน้ำถึงสามพันลิตรอ่ะ
ครับ
ก็คือรอบหนึ่งลงทุนค่าจาก็คือเจ็ดพัน
ครับอาจารย์
อืม
อันนี้เราขีดพอดอรอบหนึ่งสี่ร้อย
สี่ร้อย
อืม
แค่นั้นเอง
เจ็ดพันกับสี่ร้อยเราเหลือเงินในกระเป๋าเท่าไหร่
เออ
เหลือเท่าไหร่
แล้วปีหนึ่งกี่กี่ครั้ง
ต่อต่อเจ็ดวันอ่ะ
ต่อเจ็ดวัน
เจ็ดวันเจ็ดเจ็ดเจ็ดเท่าไหร่เจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่แปดเดือนหนึ่งก็ค่ายาก็สองหมื่นกว่า
พี่น้องคำนวณดูนะ
อืม
สองหมื่นกว่า
โอ้
เนี่ยสองหมื่นกว่า
อันนี้สี่ครั้งสี่สี่สิบหกพันหก
เออแค่นั้นเนี่ยไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายเลย
พันหก
ครับ
ว่า
<laughs>
จะไอ้นั่นจะลงไอ้นี่จะลงไอ้นั่นจะก็อยากให้พี่น้องอ่ะมา
ลงก็ปล่อยมันลงไป
มาดูมาดูเอามาดูเอาว่าว่าไอ้นั่นจะลงไหมไอ้นี่จะดี
อืม
มันกินมันกินไม่ค่อยได้มากหรอกครับมันกินพอผิวผิวอย่างถั่วนี่
ไหม เออ
อืม
มันกินไหมกินมันไม่เชื่อหรอกมันกินไม่ได้แต่มันกินได้แค่นี้
ไม่กิน เออไม่เอาละ
มันก็ไปแล้วเออ
ครับ
อืม
ถามว่าเป็นโรคไหมเป็นผมไม่เคยว่ามันไม่เป็นแต่มันเป็นแค่พอกระเทิน
ครับ ว่า
อืม ไม่ได้เป็นไม่ได้ลงคน
<laughs> เออ
ถึงจะว่าทำลายไปเลยนะ
คือมึงเป็นทั้งนี้กูก็แบ่งมึงปันแต่ว่าอย่าลืมว่าทั้งอะไรก็ตามที่มากินใบผักเนี่ย
ครับ
มันเป็นหมัน
อืมใช่อาจารย์
เออเพราะว่าจุลินทรีย์ของพอดกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยก็จะมีบิวเวเรียเมทาเลเซียมหรือบีทีเนี่ยนะ
ครับ
ไปกินเมื่อไหร่ปุ๊บพวกนี้เข้าไปอยู่ในลำไส้ในระบบทางเดินไอ้ไอ้นะไอ้มดลูกของเขา
ครับ
เอาแค่ว่าน้ำหมักเนี่ยหนอนตัวเท่านิ้วโป้มันไม่ยอมเป็นแมลงสักทีอ่ะ
ใช่มันท้องเสียด้วยอาจารย์
<laughs> ไม่ใช่คือเขาเขากินแล้วเขาพวกจุลินทรีย์พวกนี้ไปขยายโครงสร้างให้เขา
ครับ
ไปทำให้ผนังเซลล์เขาใหญ่ ก็เหมือนพอจุลินทรีย์ไปอยู่ในต้นไม้ต้นผนังเซลล์ของเรามันก็ใหญ่
อืม ครับ
แต่ตัวนี้เนื่องจากว่าเขาไปกำจัดระบบการบริหารจัดการในภายร่างกายของเขามันก็เลย กลายร่างกายเป็นแมลงไม่ได้
อืม
ผลสุดท้ายก็ตายกลายเป็นโปรตีน
อืม
ได้สองเด้งเลยเห็นไหมนี่แหละถ้าใครมีพวกนี้อยู่ในไร่ในสวนข้อหนึ่งที่หายไปโดยอัตโนมัติคือพวกแมลง
ครับผม ครับ
แมลงมันจะไม่ค่อยมีแต่สิ่งที่มีมาคือผึ้ง เห็นไหม
อืม
สังเกตว่าตอนนั้นเรามาผึ้งมันอยู่ที่ไหนนะต้นต้นทุเรียนต้นไหนนะผมจำไม่ได้
ได้ลองดูว่าปีนี้พึ่งมันจะมา
ครับเดี๋ยวจะมันออกดอกในผึ้งก็จะมาเยอะครับเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดสารเร่งเราฉีดเป็นพวกฮอร์โมนแทน
ครับ ครับ
ตายตั้งแต่หลังตัดลูกนะ
ครับ
หลังจากตัดลูกแล้วใส่มาเลยประมาณเจ็ดครั้งเนี่ยถึงวันเนี้ย
ครับ
เจ็ดครั้ง แปดสิบสี่ผมไม่ใช่
ครับ
สารปรับปรุงไอ้สารเร่งต้นผมไม่เอาเปิด
สารเร่ง
โอ
ตาดอกผม้ไม่เอาผมไม่เอาอะไรทั้งนั้นเลยเอาแต่น้ำหมัก
วางไว้เลย
วางไปเลยซุกไว้ทิ้งไปเลยไม่ไม่วางก็ทิ้งไปเลยทิ้งแล้วนะผมจะลองดูที่อาจารย์เขาพูดนะ
โอ้ มันจริงไหม
มันจริงไหม
เออ
ถ้าไม่จริงเดี๋ยวจะสอบกับอาจารย์ให้ดู
เออ
นะ
ครับผม
ประมาณนี้ครับผม
โอเคครับ
พึ่งก็คงจะไม่อันตรายกับพึ่ง
ก็ก็อย่างที่บอกเนาะถ้าเกี่ยวกับเรื่องการใช้บริหารจัดการต่างๆก็พยายามปรึกษาเข้ามาที่อาจารย์หรือโทรถามที่บ่าวยุทธเกษตรกล้วยๆก็ได้
อาจารย์ ครับ
กับปรึกษาหารือถ้าตรงไหนน้องๆตอบไม่ได้อาจารย์ก็จะให้ความกระจ่างก็ถามเป็นลงเป็นไลน์เข้ามาอาจารย์เป็นอย่างนี้เป็นยังไงเป็นอย่างนี้ยังไงอาจารย์ก็ตอบให้ทุกเคสอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ครับประมาณนี้เนาะ
ครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนานัทกับอาจารย์พจน์ปัญญาวรไทยมากๆครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีคร
อ้าวอ่ะ ครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ